พี่น้องข้า
เนหะมีย์
เจ้าบอกอะไรข้าเกี่ยวกับคนยิวที่หนีจากการเป็นเชลยที่บาบิโลนได้บ้างแล้วที่เยรูซาเล็มเป็นอย่างไร
คนที่รอดจากเป็นเชลยและกลับไปยังแคว้นเดิม มีความทุกข์และอัปยศอย่างยิ่ง กำแพงเยรูซาเล็มพังทลายลงประตูเมืองก็ถูกเผา
ข้าแต่พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอโปรดเมตตาผู้รับใช้ของพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ทำผิดบาปที่ไม่เชื่อฟังพระบัญชากฎหมายและกฎบัญญัติซึ่งพระองค์ประทานให้โมเสส แต่พระองค์ตรัสว่าถ้าหันหน้ากลับมาและเชื่อฟังพระองค์ พระองค์ก็จะนำเราสู่ดินแดนซึ่งพระองค์ได้สถาปนาไว้ ไปไป ไปเลย ไปเลยไปเลย ได้โปรดตอบคำอธิษฐานของข้า พระเจ้าอนุญาตให้ข้ากลับเยรูซาเล็มเหมือนที่ให้ชนชาติของพวกเรากลับมา มาช่วยกันสร้างกำแพงเยรูซาเล็มขึ้นใหม่เถิด